ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
แมททัวร์ลงไม่หยุดล่าสุดเจอแซะกลับบ้านมาทำอาหารให้แม่กินบ้าง แม้ไวรัสโควิด-19 จะระบาดการสาดน้ำจะต้องงดแต่คู่รักแมทภีรนีย์คงไทยและสงกรานต์เตชะณรงค์ก็ยังเจอมหกรรมทัวร์ลงไม่จบไม่สิ้นล่าสุดสาวแมทก็เจอประเด็นใหม่สดๆร้อนๆกับเรื่องไปทำอาหารส่งสวยหวานใจจนลืมบ้านลืมช่องลืมแม่นีไปแล้วกลับบ้านมาทำกับข้าวให้แม่กินบ้างสิเธอ เหตุเกิดใต้โพสต์ที่ปู่ไพวงศ์โพสต์รูปวันเกิดของคุณย่าภัสราพร้อมอวดเค้กวันเกิดที่แอปทักษอรและน้องปีใหม่ส่งมาให้คุณย่าก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ถามปู่ไพวงศ์ว่าคุณปู่คะแมทอยู่บ้านปู่แล้วเหรอคะซึ่งปู่ไพวงศ์ไม่ได้มาตอบคอมเมนต์นี้แต่อย่างใด แต่ก็ยังมีชาวเน็ตคนอื่นๆมาคอมเมนต์ต่อว่าคิดว่าน่าจะอยู่เขาใหญ่ตลอดนะไอจีหมาไหลอยู่นี่ตลอด ซึ่งชาวเน็ตคนดังกล่าวก็คอมเมนต์ตอบกลับว่าเมื่อวานลงรูปผลไม้อยู่ที่บ้านกทมและคอมเมนต์ต่อว่า แม่นางอยู่คนเดียวสั่งอาหารมากินบอกนางกลับไปเฝ้าดูแลแม่ทำอาหารให้กินหน่อยทำเอาใจสามีใหม่อยู่ได้ และก็ยังมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ต่อว่านั่นสิเนอะแม่ตัวเองยังไม่รู้จักดูแลพอหมดโปรโมชั่นก็คงทำอะไรเพื่อใครไม่เป็นแหละเราว่าเราเห็นแววแหละ อย่างไรก็ตามแม้เสียงแซะจะมากมายก่ายกองแต่ก็ยังมีกำลังใจจากชาวเน็ตบางส่วนเข้ามาคอมเมนต์ให้แมทอยู่ว่าแต่ดูๆแล้วครอบครัวคุณสงกรานต์ก็เอ็นดูแมทนะน้องๆเขาก็โอเคกับแมท